<coughs> สวัสดีครับผม นะครับอยู่กับผมนะครับช่องแซกกะแด๊กนะครับ วันนี้ ไป ดะตรูนะครับใส่ไส้มานะครับ ได้หอยเชอรี่นะครับ ปลาไม่เอานะครับเอาแต่หอยเชอรี่ปลาปล่อยนะครับ ก็เลยเอามาต้มนะครับว่าจะ ก้อยนะครับว่าจะลาบนะครับลาบหอยเชอรี่นะครับ นะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดตุลานะครับ ฝนยังตกอยู่เลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวรอชมตอน สุกแล้วก็ลาบเลยนะครับผม ลาบแบบ สุรินทร์นะครับผมแบบเขมรเขมรนะครับ อีทำไมรู้ว่าเป็นคนสุรินทร์โตนะครับ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวต้มต้มหอยก่อนนะครับต้มหอยให้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเงะ เงะเอา เอาเฉพาะหัวนะครับแล้วก็ทำเอาขี้มันออกนะครับแล้วก็ เตรียมลาบนะครับ ไปดูตอนลาบเลยนะครับ เอานะครับมาดูเครื่อง ลาบของเรานะครับลาบหอยเชอรี่นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็มี นะครับหอมแดงนะครับ พริกสดนะครับพริกสดเก็บจาก สวนนะครับแล้วก็มะนาวนะครับมะนาวหลังบ้านนะครับ ก็ข้าวคั่วนะครับคั่วเอง พริกป่นนะครับคั่วเอง น้ำปลาทำเองเอ้ยไม่ใช่นะครับซื้อเขามานะครับผงชูรสนะครับทำเองครับเนื่องจากปลูกมันนะครับโอ้ยก็ไม่ใช่อีกนะครับซื้อเข้ามานะครับ ก็พริกไทยนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปรอชมขั้นตอนการ ทำหอยนะครับแล้วก็ ลาบเลยนะครับผม ครับสวัสดีครับก็มาถึงขั้นตอนลาบเลยนะครับก็ ก็ไม่ยากนะครับหลังจากที่เรา แกะหอยนะครับแล้วก็หั่นเรียบร้อยนะครับก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปนะครับก็ มีหอมนะครับแล้วก็พริกนะครับ แล้วก็ ข้าวคั่วนะครับกับพริกป่นนะครับ ก็ใส่ตามใจชอบนะครับก็ ใส่กันไปเลยนะครับเท่าไหร่นะครับก็ คลุกๆกันไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มี ต้นหอมผักชีนะครับก็ใช้ไอ้ เรียกอะไรโหระพาเออแมงลักนะครับ ใช้แมงลักแทนนะครับตัวนี้ มะนาวก็บีบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยว ก็ นะครับ ก็เตรียมใส่ ผงนัวนะครับผงนัว ไม่มีอันไหนก่อนไหนหลังครับกะกะเอาเลยครับนี่ นะครับ แซ่บน้อยใส่น้อยแซ่บหลายก็ใส่หลายนะครับ สูตรนี้ใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความนัวนัวนะครับนี่ อาจจะดูแบบ ทุลักทุเลนะครับไม่มีใครถือกล้องให้นะครับก็ไม่มีขาตั้งนะครับ ใส่พอสมควรนะครับรสดีนะครับ นี่ครับสูตรเขมรเขมรครับไม่มี สูตรบ้านๆนะครับ ใส่เท่าที่มีนะครับ มีอะไรก็ใส่อันนั้นไปนะครับไม่มีก็ไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยววางแป๊บหนึ่งครับวางมะละกอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ไปก็นะครับ ใส่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วคั่วเองนะครับ นี่ครับข้าวคั่วอันนี้ก็พริกนะครับ ก็ ใส่ตามใจชอบเลยนะครับข้าวคั่วนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับข้าวคั่วสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อืม นะครับ พริกก็สัก ประมาณ นี่ครับครึ่งช้อนครับเผ็ดนะครับ ใส่ เครื่องปรุงเรียบร้อยก็ คลุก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 นะครับให้เข้ากันนะครับเนี่ย คลุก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 ให้เข้ากันนะครับ ชิมรสนะครับ ตามใจชอบนะครับ ในนี้เป็นหอยสดๆเลยนะครับจับมาแล้วก็ต้มเลยนะครับ จะมีความหวานจะมีความกรอบอยู่แล้วนะครับก็ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับก็ มีเท่าไหร่ก็ มีอะไรก็ใส่นั่นไปนะครับ เนื่องจากวันนี้ฝนตกนะครับนี่ครับฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งวันนะครับเมื่อวานก็ทั้งวันวันนี้ตื่นมาก็ตกอีกนะครับ นี่ครับเปลือกหอยที่เราแกะแล้วนะครับเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เราไปหมักนะครับทำเป็นน้ำหมักใช้กับพวก พืชไร่พืชสวนนะครับใช้กับนาข้าวนะครับใช้ดีนะครับ ไม่ต้องซื้อเขานะครับในราคาแพงๆนะครับซองละห้าหกร้อยไม่ต้องซื้อนะครับ ใช้แบบนี้นะครับประหยัดต้นทุนนะครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกกันเลยนะครับ แล้วก็ชิมรสนะครับ อืม ใส่ เกลือนิดนึงนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับ คลุกต่อนะครับ อืมคลุกเลยครับ คลุกคลุก ก็ชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม เกือบได้แล้วครับ มะนาวหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆนะครับ กินกันในครัวเรือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยว ไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ผักเสร็จก็กินข้าวนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ ขอสวัสดีครับผมจูงกะสวัสดีบัตร